พ่อพ่อพ่อพี่ยะพี่ยะ พี่ยิน
พอแม่ดีจนได้อะยังขายอยู่นะคะทุกคนตอนนี้กดได้เลยนะคะ
อ่ะ ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าหลังจากนี้แล้วจะไม่มีโปรโมชั่นนี้แล้วนะ
ลุง ใช่ ทุกคนจะบอกว่านะคะปกติแปดร้อยเก้าสิบ
หนึ่ง คุ้มมากๆจริง
วันนี้ สามสี่เก้า
ๆค่ะ
นะคะ วันนี้ให้ทุกคนดูทุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
จ้า อันนี้เป็นการแสดงนะคะรู้รู้
ทุกคน พวกเราทุกคนโอเค ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ
ทุกคนโอเคมากค่ะ
เออ
จะบอกว่าทุกคนโอเคใช่ไหมคะ
ไปเดี๋ยว
นะคะ ตัวนี้ใส่เชื้อเยอะนะคะ แล้วก็ไม่สำคัญเท่าคุณ
จ้า
อ๋อ ใส่เชื้อเยอะไม่สำคัญเท่าคุณภาพที่
เท่ากับคุณภาพถูก
เ
ใส่
ต้องค่ะหลายๆคน
ออ
นะคะ
ชอบบอกอะไรหลายคนชอบบอกว่าเฮ้ยเชื้อเยอะมันจะต้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วว่ามันอยู่ที่คุณภาพนะคะ
อ่ะ อ๋อไม่สำคัญนะคะ ใช่
เรายังขายอยู่ค่ะหนึ่งกระปุกนะคะสามร้อยเก้า
ใช่ค่ะ กดได้เลยนะแม่กดได้เลยนะ
สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้คุ้มมากเลยค่ะ
ใช่ ราคาดีกดก่อนเลยกดก่อนเลย
กดก่อนเลยค่ะทุกคน ขายดีมาก
โปรไบโอติกนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยน้องไส้นะ
ฝากด้วยนะคะพิลูน่า
ช่วยน้องไส้นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนไม่กดนะ ต่อไปพี่เป๊กจะไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะใส่บอกแบบนี้
พิลูน่าโปรไบโอพัทนะคะอยาก อยากจะให้คนไทยได้ทานของดีๆนะคะ
ใช่ ใช่ ทุกคนแต่พวกเราโอเค พวกเราสนุกกันมากเลยค่ะ
จริงๆค่ะ
ไอ้พวกเรา happy แล้วตอนนี้พวกเรา
แล้ว
happy มาก
เชื่อว่าลูกค้าเชื่อว่าลูกค้าหลายๆคนเข้ามาก็คือ
พี่ชายตอนนี้พวกเราโอเค
ทุกคนทุกคน
สนุก มากๆนะคะ
วันต่อต่อไปอย่าแคนเซิลได้ไหม
ใช่จริงๆ ทุกคนไม่ต้องกังวลพวกเราสนุกกันมากจริงๆเออ
พ่อทานยังคะพ่อ
เฮ้ย
แคปซูล
เอาเข้าใจ
โปรไบโอติกค่ะโปรไบโอติกค่ะ
ใช่
ไปกินกินกับแอ่
ใช
ล พี่แอนกินแล้วพี่แอนกินแล้วพี่แอนกินแล้ว
กินเลยค่ะสองแคปซูลค่ะ
เออ
รีบ
โอเค
นะคะ
ปากติด
กินกับแอล
พรุ่งนี้ลำไส้สะอาดแน่นอนค่ะน้องไส้สะอาดแน่นอนค่ะโอเค
ซื้อด้วยกันนะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนอันนี้สนุกจริงๆนะคะขอบคุณค่
อย่ากลับบ้าน
จัดเลยนะทุกคน
ะ
จัดเลยค่ะตอนนี้
ได้ได้ได้อะตอนนี้เรายังไม่ขาย
โปรโมชั่น สามร้อยเก้าสิบ
ไม่ขายไม่ขายโอเค
นาทีครึ่งอีกหนึ่งนาทีครึ่ง
ยังไม่ขายนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่พี่พี่เป๊กร้องเพลงก่อน
อ๋อไม่ค่ะ อ๋อ
เออพี่แอมก็จะยัง
โอเคโอเค อ่ะพ่อพ่อพ่อบอกพ่ออยากร้องเพลงใช่
อ่ะพ่อจะร้องเพลงใช่ไหม
เออลองไปอ่าอ่า
ไหมคะ
เดี๋ยวเหลือหนึ่งนาทีครึ่งเอาให้จบ
พ่อร้องเพลงอะไรพ่อร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวใจเย็นๆเอาอย่างนี้เราเหลือนี้หนึ่งนาทีครึ่งแล้วเราก็จะเหลืออีกหนึ่ง
ค่ะ
แม่ก็ลิ้นเละแล้วอ่ะ
แบรนด์แล้วเราจบแล้วค่อยร้องเพลงอยากร้องอะไรร้องไป
โอ้ย
รับไปเลย
เลย
ทุกคนค่ะ พวกเราพยายามอย่างที่สุดแล้วค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะตอนนี้พี่พี่เป๊กกำลังบอกรัก TikTok อยู่นะคะ
ทุกคนคะเหลือแค่หนึ่งนาทีนะคะเหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ
เอออีกหนึ่งนาทีนะ
ตอนนี้พี่เป๊กกำลังบอกรัก TikTok อยู่ค่ะ
คือมันคุ้มมากๆค่ะของเรา
เหลืออีกหนึ่ง
นะคะ
นะคะ
แบรนด์
confirm ให้พี่แอม
ใช้
ก่อน
ด้วย
ใช้อ่ะเชื้อโปโลล่านะคะที่มีสิทธิบัตรแท้จากอเมริกา
ตลกมากเลยอ่ะ
ใช
ด้วยนะคะเป็นเชื้อ่ที่แพงมากๆค่ะแต่เรายอมเพื่อที่จะให้คนไทยได้ทานของดีๆ
จ้ะ
ใช่
ใช่
นะคะ
เชื้อตัวนี้มาจากอเมริกานะคะ
แล้วพี่แอมเขาก็เต็มที่แล้วไง
คุ้มมันคุ้มจริงๆค่ะ
ใช่
อืม
อ๋อ ได้ยินเสียงคุณชายไพสุเพราะว่าใส่ถือไมค์อยู่ค่ะ
พี่แอมก็เต็มที่แล้ว
ค่ะ
ใส่ถือไมค์อยู่ก็เลยดังที่สุดนะคะ
จะกลับพี่โลกแล้วจะนกแอร์แล้วนกแอร์แล้วกลับกับพี่ชาย
ใช่ทุกคนแต่เอาจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกมากนะวันนี้นะคะ เพราะแต่ละคนก็คือมาช่วยขายกันเต็มที่เลยนะคะ
บ้านอยู่ใกล้กันไหมคะพี่โลก
อ่ะนิดนึงใกล้ใกล้กันนิดนึงใช่
เอาแต่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นะคะ
จ๋า
ที่ให้พวกมันไปขายสองคนเหรอ
ไม่พ่อป้าไม่เขาพูดเล่นกันจ้าไม่ได้ขายจริงจ้าพ่อ
ไม่เดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงแล้ว เดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงแล้วนะคะ
โปรไบโอติกนะคะ
ใช่
อ่ะทุกคนกดที่ตะกร้าเลยนะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้นะคะจะหมดเวลาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือแบบว่าโปร
ยืนยันออเดอร์ด้วย
ทุกคน
โมชั่นดีมากๆนะคะ
นะคะ กดได้เลยนะ
ยืนยันออเดอร์กันด้วยนะ
สู้ค่ะทุกคนค่ะหนึ่งกระปุกนะคะสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ ยิ่งสองกระปุกยิ่งคุ้มค่ะ
มีทั้งหมดสามสิบเม็ดนะคะมีทั้งหมดสามสิบเม็ดนะคะหนึ่งกระปุกสามเก้าห้าสองกระปุกหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
จ้า
อ่า
นะคะกดได้เลยนะ
พี่แอมวันนี้ก็จอ่ยๆหน่อยเพราะว่าเป็นสิบเอ็ด
ใช
สิบเอ็ดเนาะแต่ตอนนี้เป็นสิบสอง สิบเอ็ดแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ลูกค้าเข้าเปล่า
จะล้านแล้วเนาะ million เนาะ
เออ
ก็อยากจะ
อันนี้ลูกค้าเข้าเปล่า อ๋อเบล
เออ
เบลเป็นลูกค้า
ใช่อ่ะทุกคนถ่ายรูปรวมนะคะถ่ายรูปรวมค่ะ
คุณแอมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จ้า
ใช่
กล้องนี้นะคะ
มองกล้องไหนอะ เฮ้ยอย่าหืมทำไมต้องเพลงเศร้าขนาดนี้
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่
พี่แอมขอบคุณนะกลับกลับบ้านโดย โดยปลอดภัยนะจ๊ะไปไหม
สวัสดีภาพ
อ้าว เบลอไปหมดแล้ว ไม่นึกว่าจะกลับพี่โลกด้วยไม่ได้
อ่ะโอเค
พี่แอมเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะพรุ่งนี้
จ้าโอเค
อะ ขนมอร่อย
ถ้าบุ้งทำอะไรไม่เหมาะไม่สมพี่ย่าเตือนบุ้งได้นะ
ไม่เลยครับ อันนี้ อ่ะเบลมาอันนี้สุดท้ายแล้ว
อ่ะ
โอ้โห
นะคะตอบทุกคนค่ะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ
ลูกค้าพี่เบลอ่ะลูกค้าพี่เบลมา ตายไปแล้วอ่ะตายแล้วจะตาย
เอจะสักเท่าไหร่
กล้าขึ้นแล้วค่ะตะกร้าขึ้นแล้ว
ทุกคนตัวนี้เป็นวิตามินบำรุงนะคะ
พี่บุ้งหล่อมากคืออะไรวะ
เป็นวิตามินบำรุง
สวยมากสิไม่ใช่พี่บุ้งหล่อมาก
อ่ะ
มามิ
จ๋า
ถ้าสมมติว่าเหนื่อยล้าเหนื่อยล้าเหนื่อยง่ายสมอง
อ่ะนะคะตัวนี้เป็นวิตามินบำรุงประสาทนะคะบำรุงสมอง ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จอยอ้นว่าแจกเลยดีกว่าเขาต้องกินกันหมดแล้วเขาก็กินกันหมดเลยเนี่ย
แตกเลย อ่ะใช่
สำหรับใครที่เหนื่อยล้าสมองทำงานหนัก
ใช่ถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอาการเหมือนพี่บุ้งแล้วต้องกินเลย
ใช่
นะคะ
พ่อใหญ่ก็ต้องกินพ่อใหญ่ก็ต้องกิน
น้ำเปล่ามา
ตัวนี้นะคะมีวิตามินและธาตุสิบสี่ชนิดนะคะบำรุงประสาทเนาะ
ก่อนนอน ก่อนนอนเลยให้พ่อกินก่อนพ่อกินสักเม็ดได้ไหมคะ
อันนี้กินกินกี่เม็ด
บำรุงร่างกายลูก
พี่กินหลายตัวแล้ว
ใช่ใช่ใช่หลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว
เออหลายตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้วิตามินรวมเฮ้ยเรากินได้เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่บุ้งกินเองเดี๋ยวพี่บุ้งกินเอง อันนี้คือนะคะเจแปนนะส่วนผสมสำคัญนะคะมาจากเจแปนด้วยอันนี้ใครเป็นเจ้าของแบรนด์คะ
ได้จ้า กันชยาดา เจ้าของแบรนด์ก็คือลูกค้าพี่เบลไม่มา
ลูกค้าไม่มา หนึ่งสองเมตร
นะอย่าเพิ่งดูดิกำลังจะกิน
จะตายก็ตายไปแล้ว
ไม่ได้ต้องกินก่อนกินก่อน กินก่อน
หนึ่งเม็ดค่ะ อ่ะกิน
บำรุงร่างกาย
บำรุง
ด้วยกัน
ใครเหนื่อยล้า
อะไรบำรุงอะไรพูด
บำรุงสมองบำรุงประสาทนะคะ
ใครเหนื่อยใครล้าบำรุงสมอง
ประสาท
ประสาทใช่ค่ะ นี่
ไม่ต้องกินแล้วเนี่ย
ประสาทแดกอะค่ะบำรุงเข้าไปไม่ไม่ไม่ใช่บอกว่าประสาทแยกประสาทแยกไม่ได้พูดแดกเลยนะคะประสาท
ประสาทแดกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แยกออกจากกันนะคะ
ทุกคนนะคะตัวนี้
ใช่ใช่
อันนี้คือเหมาะกับบุ้งที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยหมายถึงทั้งทั้งกลุ่มเลยไปแจกเพื่อนได้ไหมข้างหลังพี่บุ้งไปแจก
พอแล้ว
ไม่กล้าแจกเลยอ่ะ
เพื่อนข้างหลัง เพราะทุกคนอ่อนล้าไงทุกคนอ่อนล้านะอ่อนล้า
เพื่อนล้า
ทุกคนฟังใส่นะนะคะตัวนี้มีวิตามินทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะสิบสี่ชนิดไม่ค่ะเราไม่ทำแบบนี้
นะโอเคก่อนนอน ไม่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 ประท้วงนะคะ
ทุกคนค่ะเสียงค่ะ
เอาพรุ่งนี้ของเราหลวมๆหน่อย
อ๋อนึกว่าเราเล่นอย่างนี้เหรอ
ทุกคนได้ยังได้ยังเอายัง
เออว่ะพอพูดมาแล้วมันติดเล่น
ทุกคนได้ยินไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ยินไหมคะ
มาแล้วนะมาแล้วนะโอเคเข้าใจเรื่อง
อ่ะเสียงมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อามา
ทุกคนค่ะอันนี้นะคะเป็นวิตามินนะคะ
อ่าเพื่อนฟังนะ
นะคะเป็นวิตามิน P ไทโรซีนพลัสนะคะซึ่งเขาบอกว่าในกระปุกนี้นะหนึ่งเม็ดเนี่ยนะคะมีวิตามินนะคะมีแร่ธาตุทั้งหมดสิบสี่ชนิด
ใช่ถ้าสมองล้าทำงานหนักนะตัวนี้เลย
นะคะตัวนี้ อ่าใช่
เออ
โอ้
มันไม่ไม่ไม่โขกนะคะเด็กนักเรียนนักเรียนไม่โขกนะคะเดี๋ยวให้
เออเออเออ
นะคะ
ทักทักทายค่ะ
มี
พีไทโรซีนพลัสสูตรบำรุง
ใช
ใช่
สุข่ภาพรวมจากญี่ปุ่นและอเมริกานะคะวันละ
ใช่ค่ะ
หนึ่งถึงสอง
นะคะ
เม็ดนะจ๊ะ
ใช่มีวิตามินค่ะ
พี่ทรายพี่พลอยพี่บุ้งรวมตัวกันอีกนะสนุกดีครับ
ได้เลยค่ะ
รอแต่กูเหนื่อยมากนะอุ้ยห้ามพูดคำหยาบ
อ่าใช่ใช่
วิตามินบี รวมที่ที่ร่างกายต้องการด้วยนะคะ
ใช่นะคะมีวิตามิน บี สอง นะคะ บี สิบสอง
อ่า
บี หก นะคะวิตามิน ดีสาม
ใช
สงสาร่พี่ย่ามาก
อ่านะคะ
บีสามนะจ๊ะ
เขามีซิงค์นะ
ตอนนี้พี่ย่าคือหนังตาล่างหนังตาบนแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเงียบแป๊บนึงขอพูดลูกค้าแป๊บนึง
คือหลักๆใครพักผ่อนน้อยเนาะ
เน้นบำรุงประสาท
อืม
นะคะเน้นบำรุงประสาทเน้นบำรุงสมองนะคะ
พี่อ้นเป็นคุณครู
บางทีเนี่ยเราจะแค่เราจะเราจะรู้สึกว่าต้องอายุมากนะคะถึงจะบำรุงสมองบำรุงประสาทเนาะแต่ว่าจริงๆแล้ว
มันคุณครู คุณครูเด็กอนุบาล เขาไล่ให้พี่บุ้งกลับบ้านแล้วอะ
นะคะ
ไม่ต้องอายุมากเลยเราล้าได้เลย
ใช่
พี่บุ้งเมาเหรอ
ไงรายวัน
บ้า
ไม่ไม่มี
บ้าบ้าบ้าพี่บุ้งเมาบ้าบ้า
ไม่มีไม่มีใครเมาเลยทุกคน
ไม่เมาเลย ห้ามพูดค่ะคำว่าเมาห้าม
นะคะ ไม่มีใครอ๋อโอเค
เฮ้ยห้ามพูด
นะคะ ใช่ตรงนี้เขาบอกว่ามีลูกค้าบอกว่า
ใช่คุณเปิ้ล
panic หลับยากไทรอยด์นะคะสามารถทานได้เลย
เฮ้ยพี่
ใช่ค่ะ
ซีเรียสนะบุ้งเป็นคน panic บุ้งเป็นโรค
จริงเหรอ
panic จริงๆ
เออคุณบุ้งต้องกินเพราะว่าจะทำให้รู้สึกสดชื่นไม่เพลียง่าย
ไม่พี่บุ้งจริงๆบุ้งจริงๆนี่ซีเรียสเลย
สมองปลอดโปร่ง พี่อ้นจะกิน
เป็นมานานยังคะ
พี่อ้นจะกินเจ็ดเม็ดแล้วพี่เบล
เป็นมาประมาณครึ่งปีแล้วค่ะ
เออ
อุ้ย
ตื่นเช้าไม่มึนไม่ง่วงนะจะโล่ง
เราเราเราได้
วันนี้โปรเป็นยัง
โล่ง
ไปหาหมอใช่
ไงอะ
ใช
ไหมคะอ๋อ
่ แล้วกินอัน
ราคา
เอย
นี้แล้วดีขึ้นจริงๆ
อ่านะคะคนที่เป็น panic นะคะซึ่งตอนนี้คนเป็นเยอะมากนะคะทุกคนกดกดได้เลย
ราคาเท่าไหร่เอ่ยสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งกระปุกเหรอ
มา ถูกมากเลยอ่ะ
สองร้อยห้าสิบ
เออ
เขาบอกว่าหลับสบายนะคะตื่นมาสดชื่นนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์
สี่สิบเมตร
สี่สิบเม็ดเลยไม่ใช่สามสิบนะเพื่อน
เลยนะคะ นี่อ๋อคนนี้เจ้าของแบรนด์นะคะคนนี้
สี่สิบ
กินวันละสามสิบเม็ดเหรอ
คือเจ้าของแบรนด์เลย
ไม่ใช่เขามีอยู่สี่สิบเม็ดอ๋อปกติเขาจะสามสิบแคปซูลไงนี่เขาสี่สิบเม็ดนะเข้าใจยัง
อ๋อ นึกว่ากินวันละสามสิบเม็ด
เอ้ยนั่นอันนั้นเป็นอะไรแล้วน่ะ
อ่า นะคะหนึ่งเม็ดนะคะทานก่อนนอนทุกวันพี่พี่พี่อ้น
ใช่หนึ่งถึงสองเม็ดได้ค่ะพี่สายแล้วแต่ว่า
ใช่นะคะ
พี่ย่ามีคนให้กำลังใจพี่ย่า
ตัวนี้ช่วยบำรุงประสาทนะคะช่วยบำรุงสมองนะคะใครที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแบบทำงานแบบเหนื่อยล้ามากๆนะคะใช้ชีวิตหนักมากๆใช้สมองหนักมากๆนะคะมาที่ตัวนี้ได้เลย
วันนี้มันดึก
นะคะนี่นะคะใช้สมองหนักเหมือนคนนี้นะคะ
เดี๋ยวกินนะเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวดูนะผลผลจะเป็นยังไง
อ่า อ่าใช่
ต้องกินกี่เม็ด
หนึ่งเม็ดค่ะนะคะหนึ่งเม็ดพอ
มันทำอะไรนี่นี่นี่ช่วยให้อะไรบ้าง
หนึ่งเม็ดก่อนก่อนนอนหนึ่งถึงสองเม็ดนะ
อันนี้บำรุงสมองบำรุงประสาทนะคะตัวนี้นะคะ อ่ะ
ชื่อแบรนด์ได้จ้ะ เอ้ยมันเหมาะกับร่างมันร่าง